สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้จะยังอยู่กับเกม Summoner Arena เหมือนเดิมนะแต่ว่าจะเป็นเทคนิคของการอัญเชิญ การอัญเชิญเนี่ยจะอยู่ในโหมดตรงนี้ จะอัญเชิญได้คุณจะต้องมีเพชร 300 เพชร นะ ทีนี้ มันจะ การอัญเชิญเนี่ยดีที่สุดก็คือได้ 5 ดาว 5 ดาวแดง รองมาก็ 5 ดาว 4 3 2 1 ผมกล้ายืนยันได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าคุณกด summon ทันที โดยที่คุณไม่ทำอะไรเลย โอกาสที่คุณจะได้ 1 ดาวกี่กี้ที่สุดมี เพราะว่าผมได้มาแล้ว เดี๋ยวผมให้ดู นี่คือตัวที่ผมมีจากการอัญเชิญตัวนี้ เนี่ยผมลองกดดูนะ กดโง่ๆเลย นี่คือสิ่งที่ได้มาคือตัวนี้ ทีนี้ทำยังไงให้เราได้ตัวดีๆ ตรงนี้สำคัญ จะต้องเอาตัวมาล่อครับ ตัวที่มาล่อเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นการเส้นสังเวยแล้วหายไปนะ เป็นแค่ตัวล่อ ถ้าคุณเอาตัว ระดับดีๆมาล่อเนี่ย มันก็จะได้ตัวที่ดีตามมา และ สำคัญอย่างหนึ่งตัวที่คุณมาล่อครับ มันจะต้องเป็นตัว แบบแท้ๆ ไม่ใช่ตัวอัปเกรดมา เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ถ้าตอนนี้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 0.2 ใช่ไหมครับ ผมจะเอาตัวไฟดาวแดงมาวาง และยืนยัน เห็นไหมครับว่า เปอร์เซ็นต์ของที่จะได้รับ 5 ดาวแดงมันสูงขึ้น 5 ดาวก็สูงขึ้น 4 ดาวสูงขึ้น แล้วก็พวก 1 ดาวจะลดลงมา ทีนี้ 5 ดาวแดงเนี่ยส่งผลแรงสุดไหม 4 7 8 เดี๋ยวผมจะถอดออกก่อนนะ แล้วก็เอา 5 ดาว 5 ดาวธรรมดามา ยืนยัน 2 6 10 10 ดังนั้นถ้าคุณอยากได้ ไอ้ 5 ดาวแดง คุณก็ควรมี 5 ดาวแดง 5 ตัวเอามาล่อ แต่ถ้าไม่มี ก็ต้องใช้ 5 ดาวแท้ ผมพูดว่า 5 ดาวแท้ อย่างตอนแรกคุณต้องรู้ก่อนว่าตัวไหนคือ 5 ดาวแท้ ตรงเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่า ถ้าคุณซัมมอนออกมาแล้วมันเป็น 5 ดาวเลย อันนี้จะเรียกว่าดาวแท้ 5 ดาวแท้ไหม ไม่ชัวร์ แต่ที่แน่ๆผมมีตัวละคร 5 ดาวตัวหนึ่ง ซึ่งแต่เดิมมันเป็น 4 ดาว แต่ผมใช้วิธีการวิวัฒนาการให้มันกลายเป็น 5 ดาว ให้ดู ตัวละคร 4 ดาวสมมตินะ สมมติตัวละคร 4 ดาวตัวนี้ แล้วผมจะวิวัฒนาการมัน ต้องใส่ตัวละคร 4 ดาวเข้าไป อย่างเงี้ย ให้มันครบ แล้วมันจะวิวัฒนาการเป็น 5 ดาว ซึ่ง ในที่นี้ผมเป็นตัวนี้ นี่ตัวนี้ธนาทอส ตัวเนี้ย ผมพื้นฐานมันเป็น 4 ดาว แต่ผมวิวัฒนาการมันขึ้นมาให้มันกลายเป็น 5 ที่ผมดันตัวนี้เพราะว่าค่าเกราะเนี่ยหายากหายากหายากมี 3 ค่า อันเนี้ย มันสวย ผมเลยดันมันเป็น 5 ดาว แต่ว่า พอเอามาใช้การเชิญมันถือว่าเป็น 5 ดาวไม่แท้ อันนี้คือ 5 ดาวแท้ครับ ผมวางก่อนยืนยัน มันได้ 2 6 10 10 ตอนนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น 5 ดาวเทียม เห็นไหม 0.7 นะ 3 10 10 30 14 โอกาสได้ 5 ดาวมันไม่ใช่นะมันถือว่าเป็นของเทียม ต้องเอาตัวนี้ ตัวนี้ดีกว่านะครับ อ่ะ ทีนี้นี่คือโอกาสการออก เดี๋ยวผมจะใส่ไปให้หมดเพราะ 5 ดาวแท้ นี่คือเต็มที่แล้ว ยกเว้นว่าคุณมี 5 ดาวแดง 5 ตัว อันนี้คืออันดับโอกาสที่คุณจะได้ 5 ดาว ทีนี้ต่อไปมาดูตัวนี้ ธาตุ ถ้าคุณเอาธาตุไหนใส่เข้าไป มันจะเด่นธาตุนั้น นะครับ ถ้าคุณเอาธาตุไหนใส่เข้าไปจะเด่นธาตุนั้น ดังนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าคุณ ห่วงเรื่องดาว ก็ให้เอาดาวเป็นหลัก แต่ถ้าคุณห่วงเรื่องธาตุ คุณสามารถเปลี่ยนได้ สมมุติว่าคุณอยากได้ธาตุมืด มากๆ ไม่สนอย่างอื่นเลย ขอเป็นธาตุมืดอย่างเดียว คุณก็ทำอย่างนี้ นี่คือธาตุมืด เอ้ย นรก นี่คือธาตุนรก 5 ตัว เห็นไหมครับ คุณมีโอกาสได้นรกตั้ง 50% เพียงแต่ว่า อย่างอื่นมันตกต่ำลง นะครับ อย่างเงี้ย นี่โอกาสออก 3 ดาวมันก็สูงนะดังนั้นสำหรับผมแล้วเนี่ย ผมห่วงเรื่อง ห่วง <laughs> เรื่องนี้มากกว่า ห่วงเรื่องดาวมากกว่า เพราะว่าตัวละครดาวสูงๆมันช่วยได้เยอะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา summon ดูนะ ว่าจะมีโชคไหม โอกาสได้นรก 35 ไฟ 21 ดิน 21 นอกนั้นก็ต่ำๆ โอกาสได้ 5 ดาวแดง 12% ลุยเลย นี่ ได้ตัวน้ำ 5 ดาวมานะ <laughs> แต่ว่ามันหลุดมาธาตุน้ำนะครับ โอกาสน้อยมากแต่หลุด ไม่เป็นไร จะถือว่าโอเค ได้ตัว 5 ดาวมา ทีนี้ผมจะให้คุณมาดูตัวใหม่ ตัวใหม่ที่ได้มาคือตัวนี้ อุ๊ย แดงเลยเหรอ 5 ดาวแดงคุณ ไม่เป็นไร มาดู แต่นี้ผมจะให้ คุณเช็คนะครับ ผมสังเกตนะ ผมสังเกตว่า ตัวละครเนี่ยที่มาจากการ summon ในเกมนะครับ พวกค่าพารามิเตอร์ตรงเนี้ย เนี่ย พวกเนี้ย มันจะต่ำเตี้ยเรียดินมาก คือแตะ 5 ได้เนี่ยก็เก่งแล้ว อันนี้คือตัวที่ผม summon มา เห็นไหมว่าระดับ 1 2 2 4 เดี๋ยวจะมีตัวที่ผม summon มาอีกตัวหนึ่งก็จะมี ตัว ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ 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 นี่ เห็นไหม 2 1 2 8 นี่โคตรฟุกเลยได้ 8 แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ตัว อ๋อ โดนกินไปแล้ว นั่นแหละ โอเค โดนกินไปแล้ว มันจะแตกต่างจากพวกที่มาเองเนี่ย พวกที่มาจากการ summon โดยใช้ไอ้เงินBNB อ่ะ มันจะเกาะมันจะสูง ต่อให้เป็นตัวดาวต่ำๆก็จะสูง ดังนั้น ตัวที่เรา summon มาทีหลังเนี่ย มันจะยังเก่ง ไม่เท่านะ ไม่เท่าตัวที่ summon จากข้างนอกเข้ามานะ มันน่าจะเป็นพื้นฐานน่าจะเป็นอย่างนั้น อ่ะ โอเค งั้นก็ประมาณนี้นะครับ เทคนิคการ summon เนี่ย อย่างเงี้ย ผมก็ดีอย่างละ เอาผมไม่สนแล้ว ผมมีดาวแดงใช่ไหม เอาเนี่ย ผมเอาดาวแดงไป2ตัวเลย เห็นไหม โอกาส งั้นต่อไปก็ นี่ 14% เนี่ย ถ้าเรามีดาวแดง 5 ตัวนะ โอกาสเราได้ดาวแดงเยอะเลย จะเป็นธาตุอะไรก็ช่าง ไม่เป็นไร ก็ถือว่ามีนะครับ งั้นก็ขอบคุณที่ตามรับชมกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ